ว่า ผู้หญิงบอกกับตัวเองว่าเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ แล้วก็นึกอยู่ทุกวันเลยว่าเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ แล้วก็จะได้แฟนเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เคยได้ยินของพวกนี้ไหมฮะเกลียดอะไรก็จะได้อย่างนั้น
อะไรได้อย่างนั้น
คุณกำลังอยู่ในสภาวะนั้น นะฮะ ทำยังไงดี เราไปนึกใหม่ว่าฉันอยากได้ผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว
อืม
นะฮะ เรายกเว้นการคิดพูดทำถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการ ต้องเริ่มที่ตรงนี้ก่อนให้เรารู้ว่าเออใช่ใช่ฉันฉันต่อไปฉันจะจะต้องทำอย่างนี้ถูกแล้วล่ะยกยกเว้นการคิดพูดทำถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ ส่วนจะทำได้ไม่ได้แต่ผมช่วย ผมจะช่วยให้ทำได้ นะฮะ แต่ถ้าไปเริ่มนึกว่า โอ้ยยังนึกถึงอยู่เลย มันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะครับแปลว่าเราใจเรามีแต่สภาวะเชิงลบ
คือมันมันไปเจอไปเจออะไรที่มัน
ต้องถามตัวเองว่า
มันจะไปเชื่อมโยงปุ๊บมันก็จะ
อ่า
มันก็จะคิดนะคะ
มันจะน้อยลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเรายิ่งไป ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ยิ่งไปเพ่งอยู่กับปัญหา มันก็จะยิ่งเป็น ไปเจอน่ะไปเจออยู่แล้วล่ะ เหมือนคนเป็นแผลอะไรสักอย่างนะครับ ไปหาหมอรักษาถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยแผลยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ มันไม่มีแผลอะไรมันหายทันทีหรอก นะ เออ ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่ง เขาเป็นฝี ตรงแก้มก้นเนี่ย มาที่เนี่ย เขาก็เล่าเล่าเล่าเสร็จแล้วผมก็ยังถามเลยเออแล้วมาหาผมทำไม ผมจะรักษาฝีที่แก้มก้นได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขารักษาอยู่ประมาณสองเดือนกว่าแล้ว จนหมอที่รักษาเขาเนี่ย บอกให้เขาลองไปรักษาอาการทางจิตดูบ้าง เออ เขาก็เลยเลือกมาหาผมเพราะเขาบอกเขาเขา เขาลองไปพบ จิตแพทย์แล้วจิตแพทย์จะให้กินยาเขาบอกเขาไม่อยากกินเขาเลยมาหาผม พอผมฟังงี้ปุ๊บผมปฏิปต่อเรื่องได้แล้วว่าอ๋อทำไมหมอถึงบอกให้มารักษาการทางจิต เพราะว่าแกมีนิสัยย้ำคิดย้ำทำ
อื
เป็นฝีที่แก้มก้นก็ต้องเอามือไป คลำ ตลอดเวลาไปหาหมอ คือก่อนไปหาหมอเนี่ย แกก็คงรักษาด้วยวิธี ที่คิดกันเท่าที่คิดกันได้อะ กินยาแก้อักเสบบ้างทายาบ้างอะไรบ้างนะ แต่นิสัยก็คือจะต้องเอามือไปคลำตลอดเวลา
อืม
คลำอยู่เรื่อยเลย แค่นี้ก็นึกภาพออกแล้วคงหายยากแล้ว
อืม
นะฮะมันก็ใหญ่ขึ้น ไปหาหมอหมอก็อ้าวให้ยาฉีดยา อยู่สองสามอาทิตย์ ก็ไม่เล็กลงหรอกเพราะแกมือคำทุกวันเอามือคำคงจะหลายๆรอบด้วยแหละ จนหมอแบบเอางี้แล้วกันควักออกมาเลย พอควักแล้วมันก็เป็นรู ทีนี้แกเอานิ้วแยงเข้าไป
อ๋อ
เออ
อันแล้วเขาไม่ได้ปิดแผลอะไรนี่
ปิดแผลปิดแผลก็แกะออกมาจะเอานิ้วแยงสิครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันดีขึ้นยัง
อ๋อ
ก็นิสัยคนไง นิสัยคนไง แล้วหมอก็บอกว่าอย่าไปโดน อ้าว ไม่ไปจับมันแล้วจะรู้หรือว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
ก็เนี่ยจนหมอเขาคงเครียดแล้วแบบไปรักษาอาการทางจิต
อ๋อ
มาหาผมผมก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำให้แบบ ลืมมันไปชั่วคราว แกก็บอกว่าให้ลืมมันไปแล้วเราเราจะรู้ได้ไงว่ามันดีขึ้น <laughs> บางทีพูดความจริงก็ไม่ได้นะ
อืม
ก็บอกว่าเอางี้จะแต่แบบให้คุณสบายใจมีความสุขให้แผลหายไวขึ้น อะไรเงี้ยซึ่ง โดยตรงและการสะกดจิตโดยตรงไม่ได้ทำให้แผลหายไวขึ้นหรอก แต่ว่า <coughs> ถ้าหลีกเลี่ยงการสัมผัสมันได้ มันจะหายไวล่ะ ผมก็ทำให้แกลืมไปนะ ปรากฏว่า ผลแรกใช่ไหมฮะผลที่สองมาเจ็ดวัน แกมาถึงแกมาพูดให้ฟังด้วยความตื่นเต้น แกบอกว่าพอนึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้จะต้องมาเนี่ย แกก็เลยแกะผ้าเอานิ้วแยงอีกที <laughs> แล้วแกก็บอกโอ้เนื้อขึ้นมาเยอะมาก เนื้อขึ้นมาเยอะมากเลย จะหายแล้ว
อืม
แต่หลังจากนั้นอีกสองสามอาทิตย์เนี่ยก็กลับไปเหมือนเดิม เพราะแกนึกได้แล้ว ว่า จะต้องเอามือไปจับ กลายเป็นว่ารักษานานเลยฮะ กว่าจะทำให้เขาแบบ
อืม
ลืม ลืมไปได้ สองสามอาทิตย์ เลยกลายเป็นต้องบอกสองสามอาทิตย์มาแล้วกัน จะได้ลืมไป <laughs> พอสองสามอาทิตย์มาอีกทีบอกเออจะหายละโอเค เล่าอันนั้นให้ฟังเพื่อที่จะบอกว่า อย่าไปเพ่งอยู่กับปัญหา นะฮะแต่จะทำได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะช่วยให้ทำได้ นะครับ
ทีนี้มันไปเจอพอมันไปเจอแล้วมันก็
นี่ก็คือการเพ่งอยู่กับปัญหาไง ผมพูดปุ๊บนึกปั๊บเลย นั่นน่ะก็คือนิสัยเดียวกับผู้ชายที่ดื้อที่เอามือไป คลำแผลอยู่ตลอดเวลา อย่าไปนึกถึงมันครับ เจอก็เจอ รีบหนีออกมาให้เร็วที่สุด ความรู้สึกให้รีบผ่านสิ่งนั้นไปให้เร็วที่สุด
มันเหมือนพอ พอเรา เห็นปุ๊บแล้วพอเรานึก พอเรา มันก็ข้ามไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวจะทำให้ข้ามไปได้ไงแต่ว่านี่ไงคุณยังติดอยู่กับมันอ่ะ พูดถึงปุ๊บนึกปั๊บเลย
อืม
ปัญหาตรงนั้นเนี่ย เป็นสภาวะเชิงลบ โอเคไหมครับเข้าใจตรงกันนะมันคือสภาวะเชิงลบใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาใจมาไว้ที่สภาวะเชิงบวกได้นานพอ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลืมสภาวะเชิงลบไปเองเลย นะฮะ ข้อพิสูจน์ เคยปวดท้องไหมครับ เคยปวดท้อง ตอนเราอยู่ว่างๆตอนไม่มีอะไรจะทำ เวลาปวดท้องเราก็จะเอาใจเพ่งไว้ที่อาการปวดท้อง เราจะพบว่า ฉันปวดท้องมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ตอนที่ปวดท้องเรามีธุระสำคัญ มีเรื่องอื่นที่ต้องทำ มีอะไรที่จะต้องเอาใจไปจดจ่อ พบว่า อีกสักพักหนึ่ง เราจะเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าเอ้ย เมื่อกี้ฉันปวดท้องอยู่นี่ เพราะมันหายไปแล้ว เพราะเราไม่ได้เอาใจไว้จดจ่อไว้ที่มัน นะฮะ วิธีการเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ แต่ผมจะทำให้เอาใจไปจดจ่อไว้ที่เรื่องอื่นซ้ำๆๆๆๆๆจนไอ้ปัญหาเนี่ยมันจะหายถาวร
อืม
นะครับ เพราะธรรมชาติของคนเนี่ย มีปัญหาแล้วว่าจะเอาใจไปไว้ที่อื่นซ้ำๆๆๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ นะต้องใช้วิธีของผมจึงจะทำได้ แต่ว่าต้องเริ่มต้นที่บอกให้เข้าใจว่าเราจะทำแบบนี้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเออใช่ฉันจะต้องเอาปัญหาเอาใจไปไว้ที่ อย่างอื่น ไม่ใช่เอาใจมาไว้ที่ตรงนี้ เพราะเราอาจจะคิดไปเองเชื่อไปเองหรืออาจจะไปได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ดูจากไหนมาที่มันผิดๆว่าให้สู้กับปัญหา อะไรแบบเนี้ย วิธีนี้ก็ไม่ให้สู้กับปัญหาไม่จำเป็นต้องไปสู้ คือถ้าปัญหานั้นมันใหญ่ มากจนเราก้าวข้ามไปไม่ได้เราก็จะติด เหมือนอย่างตอนเนี้ย ติดไปไม่ได้ ไม่ต้องไปสู้กับมันครับเอาใจไปไว้ที่อื่นเลย เพราะโลกนี้มี รวมทั้งจักรวาลนี้มีที่ว่างเยอะมาก เรา ไม่ต้องไปเจอมันก็ได้เราไปที่อื่น แล้วชีวิตของเราทั้งชีวิตก็ไม่ต้องไปเจอมันอีก เพราะมันมีมีที่ใหม่ให้เราไปอีกกว้างใหญ่ไพศาล รวมทั้งสถานที่ในจิตใจด้วยอย่าเอาใจไปไว้ที่ปัญหา ทีนี้อีก ขั้นตอนหนึ่งก็คือ ทำยังไงดีถึงจะติดอยู่กับมันจริงๆทุกคนทำได้ครับง่ายด้วย ทานโทษนะครับ ทุกคนเคยเข้าห้องน้ำ ไปอึ เวลาอึแล้วก้มลงมองทุกครั้งไหมครับ ก้มลงมองทุกครั้งเหรอครับ เพื่ออะไรครับ
มันเป็น
เพื่ออะไรฮะ
ก็จะดูว่า มัน สีอะไร น่ากลัวไหมถ้าเกิดสีน่ากลัวก็ เราก็ สุขภาพเราแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ดูสุขภาพเรา
แล้วหลายปีที่ผ่านมาเคยเจอสีน่ากลัวไหมครับ
อืม
มิน่าถึง หายป่วยยาก ไม่ต้อง คือไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
อืม
นะฮะ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ยคือถ้าถ่ายไหลพรวดจบ เขาพอใจแล้ว แปลว่าภารกิจเสร็จ ไม่มีใครมานั่งจ้องนั่งเพ่งนั่งดูนั่งสังเกตตลอดเวลาทุกวัน ทุกรอบ ไม่มีใครทำนะครับ มิน่าจึง หาย ยากเพราะเป็นคนนิสัยแบบนี้นี่เอง ทุกคนพอพรวดเสร็จ ไม่เจ็บไม่ปวด นะฮะคือมันมันถ้ามันเจ็บมันปวดมันแปลกมันจะมีอาการอยู่แล้ว จริงไหมครับคือแบบเช่นปวดท้องมากเวลาถ่ายรู้สึกผิดปกติหรือกลิ่นประหลาดมาก แต่ถ้าไม่ปวดท้องไม่อะไรไม่แปลว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เก็บเสร็จเรียบร้อยออกมาเลย พอออกมาปุ๊บก็ไม่มีใครนึกถึงมันอีก จริงไหมครับ ไม่มีใครนึกถึงอีก ไม่มีใครอะไรอาวรณ์ ไม่มีใคร หันหน้ากลับ ไปมอง จริงไหมครับ ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้อีก ไม่มีใครเอามาเล่า ไม่มีใครเอามาพูดถึง ไม่มีใครเอามานึก ทำอย่างนี้ไหมครับ หรือเอามานึกถึงเอามาเล่า อ่า ใช่ไหมครับ แล้วเราก็หนีมันออกมาให้เร็วที่สุด เราคงจะไม่ป้วนเปี้ยนอยู่แถว ห้องน้ำ เพราะรู้สึกเสียดาย รู้สึกอยากเห็นอีก รู้สึกอยากดูอยู่แถวนั้น รู้สึกอยากมอง รู้สึกอยากได้กลิ่น ไม่มีใครทำ เสร็จแล้วออกมาให้เร็วที่สุด เดินออกไปให้ไกลที่สุด ไม่พูดถึง ไม่นึกถึง ไม่อาลัยอาวรณ์ ไม่คิดถึง ไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมายอะไรอีกที่จะไปนึกถึง แล้วก็ลืมมันไป สภาวะเชิงลบมันก็คืออือนี่แหละครับ เจอกัน เสมอไหม เจอกันเสมอครับ อยู่กับเราตลอดไหม อยู่กับเราตลอด แต่ไม่มีใครไปใส่ใจมัน ปล่อยไปแล้วก็ไปเลย หลับตา จินตนาการว่าตอนนี้มีอึก้อนนึงอยู่หน้าเราทำได้ไหมครับ เมื่อไหร่ที่ใจไปถึงเรื่อง กาแฟอีก ให้เปลี่ยนกาแฟเป็นอึ ทำได้ไหมครับ มีกลิ่นมาด้วยยิ่งดี เพื่อเราจะได้หยุดให้เร็วที่สุด และหนีจากมันให้ไวที่สุด
คือไม่ต้องไปคิดมัน ไม่ต้องไปหาเหตุผล
ไม่ต้องแล้วครับ
ว่ามันจะ
อ่า
มาโยงกับกาแฟอะไรเงี้ยไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรใช่ไหม
พอมีกาแฟปุ๊บอึมาปั๊บเลย
คือรู้ว่ามัน รู้ทั้งรู้แต่มันก็แบบข้ามข้ามไม่ได้
นี่ไงผมกำลังบอกอยู่นี่ไงว่าให้ทำแบบเนี้ย ฝึกตัวเองบ่อยๆ คือไม่มีใครทำไม่ได้ ไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่ามันเริ่มต้น ฉันก็ยังทำไม่เป็น ฉันก็ยังทำไม่ได้ อันนี้คือธรรมชาติ แต่ถ้าเราปฏิเสธที่จะไม่ทำก่อนแล้วเนี่ย มันมันไปต่อไม่ได้ละ ก็ฝึกตัวเอง ทำบ่อยๆซ้ำๆ เอาอึมาแทนที่กาแฟ ถ้าหนีจากมันไปไม่ได้นะครับเอาอึมาแทนที่กาแฟเราเกลียดอึไม่ชอบอึเราหนีจากมันไวๆแต่ให้ดีสุด เอาใจไปไว้ที่อื่นที่มันสวยสดงดงามไปเลย คือดีที่สุดแต่ถ้าทำไม่ได้เอาอึมาก่อน นะครับ ถูกต้องแล้วฮะไม่ต้องไปหาเหตุผลไม่ต้องอะไรพอมันจะมีกาแฟมาปุ๊บเอาเออมาก่อนเลย ไม่ไหวแล้วหยุด เราบล็อกความคิดเราบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆต้องทำซ้ำๆครับ สิ่งนั้นมันถึงจะเกิดขึ้นจริง ว่าเราสามารถหยุดมันได้ด้วยตัวเอง นะฮะ เพราะฉะนั้น มาหาผมวันแรกจนถึงวันนี้ถ้าปัญหานี้มันน้อยลงถือว่าใช้ได้แล้ว เมื่อกี้ผมแนะนำวิธีที่จะทำให้มันเกิดไวขึ้น นะให้เกิดการแก้ปัญหาไวขึ้นปัญหาเราเหมือนก้อนน้ำแข็ง ถ้าน้ำแข็งก้อนนี้มันค่อยๆละลายใช้ได้แล้วครับมันไม่มีจู่ๆหายไปแล้วครับ นะฮะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะไปเพ่งไง วันพรุ่งนี้มาเปิดดูน้ำแข็งยังอยู่เลยว่ามาเลือนเปิดดูน้ำแข็งก็ยังอยู่อีกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเปิดดูน้ำแข็งก็ยังอยู่อีกว่าแต่ไม่รู้เลยมันเล็กลงเล็กลงเล็กลง แต่ทีนี้มันเป็นปัญหาทางใจ เมื่อไหร่เราว่าปุ๊บ ว่านั่นแหละครับมันจะไป ทำให้น้ำแข็งก้อนนี้ กลับมาโตขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเล็กลงเนี่ยใช้ได้แล้วแปลว่าทุกอย่างถูกต้อง ทุกอย่างไปในทิศทางที่ควรจะเป็นการแก้ปัญหากำลังเกิด เอาละครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องไป หาเหตุผลอะไร คือคือตอนนั้นอ่ะมันจะรู้สึกว่า เราจะต้องคิดให้ได้ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาถึงวันนี้เนี่ยเราพยายามทำวิธีนี้มาหลายสิบปีแล้ว มันเป็นคำตอบแล้ว ว่าวิธีที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหา เพราะฉะนั้นหยุดมันเลยครับ ลองวิธีผมบ้าง